สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พระคำจากสวนสดใหม่ทุกวัน จะนำพระธรรมลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 14 มาแบ่งปันกับพี่น้องนะครับ พระคำตอนนี้มีความว่า เราบอกท่านทั้งหลายว่า คนนี้แหละ เมื่อ กลับลงไปยังบ้านของตน ก็นับว่าชอบธรรม มิใช่อีกคนหนึ่งนั้น เพราะว่าทุกคนที่ยกตัวขึ้น จะต้องถูกเหยียดลง แต่ทุกคนที่ได้ถ่อมตัวลง จะถูกยกขึ้น ถ้าพี่น้องได้อ่านแค่ข้อเดียวเนี่ย ก็อาจจะงงๆอยู่ แต่ถ้าเราดูตั้งแต่ ต้นเรื่องนะครับ เราก็จะเห็นว่ามี ข้อความตั้งแต่ข้อที่10ลงมาเนี่ย คำพูดนี้เป็นคำพูดของพระเยซูคริสต์ เพราะในเนื้อความนั้น พระเยซูได้ยกเรื่องของ ฟาริสี กับคนเก็บภาษีอธิษฐาน ในช่วงเวลาอธิษฐานของชาวยิวนะครับ พวกฟาริสีเนี่ยเป็นผู้สอนศาสนาเป็นคนเคร่งศาสนา เวลาเขาอธิษฐานเขาก็จะยกตนเอง เขาก็จะบอกว่าเขาเนี่ยโมทนาพระคุณพระเจ้า นะแล้วก็ เป็นคนที่ใฝ่ใจใน ธรรมะนะ เป็นคนไม่โลภไม่ทำผิดศีลธรรม แล้วเขาบอกว่าเขาดีกว่าคนที่เก็บภาษีที่อธิษฐานอยู่ข้างๆเขาคนนี้เขาพูดอย่างนั้นนะ คนเก็บภาษีเนี่ยเป็นคนที่สังคมยิวรังเกียจว่าเป็นคนไม่ดีเป็นคนคดโกงเป็นคนขายชาติอะไรประมาณนั้นนะครับแต่คนเก็บภาษีนั้นเขากลับอธิษฐานแตกต่างกับ พวกฟาริสีเหล่านั้นนะ เขาก็อธิษฐาน แล้วก็แหงนดูขึ้นบนฟ้า แล้วเขาก็ตีอกของตัวเองนะครับพระคัมภีร์ก็บันทึกไว้อย่างนั้นแล้วเขาอธิษฐานว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดพระเมตตาข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปเถิดนะเขาสำนึกว่าเขาเป็นคนบาปเขาสำนึกว่าเขาเป็นคนไม่ดีอันนั้นพระเยซูจึงนำเหตุการณ์ จากคำอธิษฐานของฟาริสีกับคนเก็บภาษีเนี่ยมาสอนสาวกของพระองค์พระองค์บอกว่า คนนั้นแหละที่กลับไปบ้านแล้วนับว่าชอบธรรมก็คือคนเก็บภาษี ที่เขาอธิษฐานด้วยความถ่อมใจว่าเขาเป็นคนบาปนะ แต่คนที่ยกเต็งว่าเป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมนั้นน่ะพระเจ้าบอกว่าเขาจะถูกเหยียดลงนะ เพราะว่าจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเนี่ยคุณงามความดีของมนุษย์ไม่สามารถจะเปรียบเทียบกับความชอบธรรมของพระเจ้าหรือคุณงามความดีที่พระเจ้าใส่ไว้ในใจของคนนะครับ ดังนั้นถ้าคนอวดว่านี่เป็นคุณงามความดีของฉันเองนะเป็น ศีลธรรมของฉันเองนะอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้รู้ว่านั่นเป็นของพระเจ้าเขาไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเขาจึงถูกเหยียดลง แต่คนฟาริสีเขาถ่อมใจ เขาจะได้รับการยกชูจากพระเจ้า นี่คือพระธรรมที่จะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจเราทั้งหลายว่าให้เราถ่อมใจอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์เสมอ เพราะพระเจ้าทอดพระเนตรภายในใจเราในชีวิตของเราพระองค์ทรงรู้ดีว่าเราบกพร่องสิ่งใดเรายังขาดสิ่งใดแล้วพระองค์เองจะเติมเต็มในชีวิตของเรา ดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้าที่พระธรรมตอนนี้จะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจกับผมและจะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจกับพี่น้องทุกคนในวันนี้ด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ